เทรด Forex อย่างไรให้มีความสุขนะคะสำหรับการเทรด Forex นะคะ อันดับแรกเราต้องมีแผนการเทรดก่อนนะคะสำหรับแผนการเทรดสำหรับโค้ชแพมจะวางแผนการเทรดในทุกๆเช้า และก็อันดับที่ 2 ก็คือนะคะรอตลาดก่อนนะทุกคนนะคะสำหรับตลาดค่ะ แรงซื้อขายจะมากจะน้อยต้องอยู่ที่ตลาดด้วยนะคะ ตลาดจะต้องมีนะคะปริมาณการซื้อขายที่มากจะทำให้แท่งเทียน หรือว่ากราฟนั้นเป็นไปตามที่ทิศทางที่เราวางแผนไว้นั่นเองนะสำหรับโค้ชแพมนั้นจะเทรดตลาดบ่ายและตลาดเย็นค่ะนะคะตลาดยุโรปหรือตลาดอเมริกานั่นเองนะคะ3ค่ะนะคะรอให้กราฟวิ่งไปที่แนวรับแนวต้านนะคะที่จุดที่เราวางแผนไว้นั่นแหละนะคะแล้วก็นะคะก็รอให้กราฟวิ่งไปแล้วก็ค่อยเทรดแล้วเราจะได้กำไรง่ายขึ้นค่ะแต่ถ้ากราฟหลุดแนวรับแนวต้านไปเราก็วางแผนไว้แล้วว่านะคะถ้าหลุดแนวรับแนวต้านไปก็หาแนวรับแนวต้านต่อไปนั่นเองนะคะ3วิธีนี้จะช่วยให้คุณมีการเทรดได้ง่ายขึ้นและมีผลกำไรที่น่าพอใจสวัสดีค่ะ